เพื่อต้อนรับ ภาคเหนือมังกรเหนือและเชียงใหม่ที่ ใครยัง กระโดดแข็งอยู่ไหม
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะคิดมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่คอย น้องตั้งแต่ไปดูสวยงามจนเธอมาขอเบอร์โทรลงทางแล้ว แค่บอกฉันเลยถึงป่านนี้รีบมา
ลูกทางยังผันผ่านอีน้ำสายน้ำยังไหลคนเดินดินต้องเดินทางอยากรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงคนก่อนภาษาภาพจะหมดทางเพราะมืดมิดจิตของมนุษย์ไม่อยู่นิ่งแม้ยากยิ่งจงก้าวไปจุดหมายขายจะไกลนิรันดร์ ครับ ท่านสวิทย์สิริธรรม รองพระมุข ผม จะเป็น ภาคเหนือนะครับปลายงานกับ เอ็น ครับ นี้เป็นความภาคภูมิใจและก็ดีใจ ได้โอกาสคืน SMC ครั้งหนึ่ง มาพบพี่น้อง SMC ด้วย ภูมิใจว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของบริษัท SMC ที่จะมาให้ SMC เนี่ย เป็นหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็สู่อาเซียนแล้วก็สู่ระดับ ผมมั่นใจในสิ่งที่เราจะทำร่วมกันนะครับสร้างประวัติศาสตร์และ จะได้ อีกปลายชีวิต ผม 4% ขอให้ทุกท่านใจว่า ณตรงนี้ ครับผม วาระเป็นผู้ใหญ่ มีนะครับหนีจากเชียงราย แล้วก็ รับภารกิจมีภารกิจใหญ่หลวง แต่ความ และก็ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถผมเดิน คืนครับใครที่ออก2 คืนบ้าง และ ในการที่จะขับ ร่วมกับท่านประธานและก็ทุก คนทุกสมาชิกที่บริษัท SMC นะ ไปทำทุกจังหวัดต่อไปนะครับว่า ผมจะพบเข้ากลุ่มท่านสามารถมาร่วม ได้ไม่ เรา นะครับมาใจเดียวเพื่อจะสร้างประวัติศาสตร์และความตั้งใจวันนี้บางคนนะครับอาจจะว่าตัวเองไม่มีความสามารถอยากดูถูกตัวเองครับ ท่าน เก่งที่สุด ผม ทำได้เราไม่สูงต้องพยายามไม่เก่งต้องขยันอย่าไปกลัว ไม่อะไรจะเกิด ผมถึงบอกว่าคนที่เก่ง ไม่ใช่ผม ในธุรกิจเครือข่ายคนที่จะเก่งที่สุดคือคนที่กัดไม่ปล่อยสู้ไม่ถอยรอความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้ท่านมาทุกที่ทุกเวลาทุกจังหวะและโอกาสเรามีพร้อม ในบริษัทที่ผมว่าไม่มีในไทยณวันนี้นะครับมันมีบริษัทมากมายที่ไปเชิญผมแล้วก็เข้าไปหา ดึงผม บาง จากตัวให้ผมเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัว ไม่ไปที่ไหนผมบอกว่าวันนี้ ท่านประธานเลยว่าจากตรงนี้จะอยู่เคียงคู่กับทุกท่านเพื่อสร้างประวัติศาสตร์และ อีกครั้งหนึ่งใน ประกอบเพราะว่าเราก็มากแล้วเนาะ กว่านะครับเพราะ ท่านจะ เป็นคนทุกที่นะครับผม เกี่ยวประเทศผมออกบ้านเป็นเดือนๆนะครับใครตามผม วันนี้ขอให้ทุกท่านมั่นใจ ว่าเราจะอยู่เคียงคู่กัน อย่าใจน้อย อะไรนิดอะไรคอยผวาตื่นสะดุ้งแม้ เสียงโลกาวันข้างหน้าอย่างไรกัน ย่อมการชมอย่าเสียขวัญ ฝัน ทุกคนครับ ขอบคุณนะครับ อีกสองท่านก็คงจะให้เกียรติ
โอวิงก่อนดีกว่า เดี๋ยวให้เป็นตัว
ท่าน เชียงใหม่ ครับเชิญ
พี่ขันตี
ที่เลยนะครับ
ครับผมขันตีแก้วอากาศนะครับจากอำเภอนะฮะ ผมจะขอแชร์ประสบการณ์นี้ ท่านมา4-5 ปี ผมก็รักษาสุขภาพ ผมเป็นตึงตั้งแต่ตรงตาตุ่มผมมาถึงตรงเอวนะครับ มันนอนแล้วมันตึงนี้มากๆยังไม่เคยบอกให้มารับประทาน สีมากาแฟนาดีโกโก้มายาครับผม ทานมา9 ปี นะครับทีแรกเป็นอย่างนี้ไม่รู้ ผมเจ็บแขนนั่นแขนผมขาย เป็นเสื้อผ้ายกถาดยกอะไรเงี้ยเสื้อผู้ชายอ่ะ ก็ไม่ค่อยได้อยู่เอ๊ะอาหารหลายๆอย่างที่ผมสั่งมาทานมันก็ไม่ดี นะครับสินค้าเขาอาจจะดีแต่มากกว่าเขา ผมตึงมากเลยเจ็บเข่าเพราะมัน ผมจะบอกวิทยาใครเป็นกิน ผม ทาน 80% นะครับผมกินแค่ตรงนี้แล้วผม กินไปพศ67นะผม คงดีกว่านี้แล้วก็ขอให้มั่นใจที่เราทุกคน นี้สุดยอดนะครับ มากของมี ทำไมถึงจะขายไม่ได้ เราเปิดร้านซื้อหวยเราลงทุน นะครับเราจะได้กำไรอันนี้ไม่ บอกไปไม่กี่คนยังไม่ขอบคุณเขาแต่คนที่ไม่ขอบคุณเราก็มีนะครับบุคคลต่อต้านคนเราระหว่าง นะครับบางคนก็เก่งกว่าเราเชื่อ ขอให้เราตั้งใจครับดีแน่นอน ถ้า เป็นดี ทำสินค้าก็ดีมาก ในประเทศไทยตรงนี้ผมคิดนะสำหรับผมความรู้ผมเยอะแต่ผมเอาความจริงมาพูดขอให้ทุกคนมั่นใจนะครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเอเชียครับ
ครับเนาะต่อไปนะครับก็คงจะ การจะ เชิญ
ขอบพระคุณค่ะทุกท่าน ดิฉัน เพราะว่า ท่านสมเด็จนี้นะ มารับฉันที่กำแพงเพชร จะว่าใต้สุดได้ ดิฉันตื้นน้ำใจท่านมาก แต่จะพูดอะไรไม่ออกแล้วเพราะว่า คนคนนี้เราบอกกันมาตลอดเหมือนเดียวกัน ว่ารักท่านมาก มีท่านจะบอกเราตลอด แต่นี่น้ำใจของท่าน จากสุดมาจนถึงฉันอยู่แดนเพชรใต้สุดทางนี้ ท่านก็ยังมา แต่ว่าสินค้าของเรานี่จะไปหาที่ไหนจะเหมือนนี่ไม่มีแล้ว เพราะ หลายบริษัทบอกตรงฉันทำมาหลายบริษัทมาก แต่อันนี้ รู้สึกว่าจะไปหาที่ไม่มีอีกแล้วถ้าไม่ทำอันนี้ดิฉันก็คงไม่ทำอะไรต่อไป แต่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากพูดไม่ได้น้ำตา ขอบคุณแค่นี้เลยค่ะ ขอชื่นมาก
ครับเนาะขอบคุณนะครับแม่หนูหรือว่าการเป็นพันนะครับปีแล้วนะครับก็ยังแข็งแรงสู้ด้วยกันมาด้วย นะครับเนาะใน ครับพี่ธนพรอุคคานะครับอยากจะพูดว่าท่านตั้งใจแล้วก็ท่านมีปัญหาหลายอย่างในร่างกายแล้วก็วันนี้ได้มาก็ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีท่านประธาน ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณ อาปลานะคะไกรสอนซึ่ง อะไร จริงๆก็ไม่ ค่ะ วันนั้นคุณไกรสอนไปพี่สาวสบายดีไหมบอกไม่สบายเขา ก็เลยแนะนำบอกว่าเดี๋ยวจะให้ ก็พอดีเป็นคนใจง่าย เลยค่ะแต่จริงๆ มัน จะหายเลยอะไรแบบนี้นะคิดอยู่ แล้วก็เป็นคนที่ทานอะไรทานจริงจัง ทานมาโอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ยอม ผ่าแล้ว ทางคุณ หน่อยนะพี่อดทนอีกหน่อย แล้วก็ไม่เคยจะเดินนานถึงขนาดนี้แล้วไม่เคยจะออกมาเต้นขนาดนี้ค่ะ อาบาทั้งสองค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่ออกเต้น
เนาะในภูมิฐานะนะครับทุกคนรู้จักกันหมดนะครับขอพูด
ครับอาจารย์ รอ เดือนเมื่อกี้พฤศจิกาเกษียณแล้ว ขอให้เป็นกำนันอยู่นะ จากพ่อหลวงผู้ใหญ่บ้านไปให้เป็นกำนันอยู่ จะ SMC เต็มที่นะครับ ครับก็ มายืนอยู่ตรงนี้ได้ก็ท่าน ผู้แนะนำท่านประธานเอกสรวิสิทธิ์ แล้วก็ท่านรองจงรักภูเขา ทุกคนสงสัยไม่เห็นท่านรองเลยเนาะ เดี๋ยวคณะท่านประธานว่าเดี๋ยวจะ ให้ไป นะครับรอก่อนนะรอ ผู้ใหญ่บ้านทางภาคเหนือเรียกพ่อหลวงพ่อหลวง เขา นะครับ ให้เกษียณก่อนแล้วคุยกันเชียงที่ตอนนี้ก็ภาระที่นะครับ บ้านเมือง นี่ เขาจะรู้เนี่ย <laughs> มานะครับ ที่ดีนะครับก็คือ บ้าน ได้ค้นหาได้เฟซ โทรติดต่อติดตามนะครับส่งให้ทดลอง เขาก็ไปบอก เพราะทดลองกับ ดีนะ นี่ก็ส่งมาให้ ครับ ท่านทาน ว่า ตอนนี้ เป็นผู้ของสามทหารเสือไปแล้ว ขาดไม่ได้อีกแล้วชีวิตนี้ อันนี้กำแพงเพชรไม่ได้นะใช่ไหมครับ มาจาก ท่านอาจารย์สมเด็จละอย่างกันตีมาจากผมเนี่ยมาพบปะ คน หาคน เขาเห็นเขา บุญเขามี วาสนาเขาดีก็ ทาง เสือนะครับชาสีมา กาแฟดี มีอยู่เล็กพัดนะครับกาแฟนาบีพัดนะครับแล้วก็ โกโก้มายาสามอย่างนี้ผมก็ไม่ขาดที่ผมทานคือเปล่านะครับ ก็ไม่ต้องนะครับ3 ปีที่แล้วไป ในภาคเหนือทำโดดมัน ทีนี้หยุดเลยหยุดทำงานสัก เดินไปเดินมามันก็ แก๊ก ผมมาทานตัวนี้นะครับได้ แล้ว ทีมงานภาคเหนือจะรวมพลังกันนะครับ ก็ ขอถามสมาชิกอยากไปประชุมภาคเหนือบ้างไหมครับ เดี๋ยว ไปก็ดี ครับ ได้เลยก็บอกว่าเขา ทนได้ ต้อง เขาดีใจเราดีใจเป็นพลังเขากำลังเป็นเศรษฐี
ครับคืนไมค์ให้ท่านประธาน
ขอพูดด้วยว่า ท่านคนนี้
ครับ
แน่จริง มีคนแน่จริงนะ เชียงรายแน่จริงป่ะเชียงรายอ่ะ